สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปไกด์ตบบอส อ่า Divine อสูรชิวานะครับ แบบลูฟิเนียเลเวลสองร้อยห้าสิบนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับคลิปไกด์ตบบอสรอบนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดเรามีตัวคีย์เนี่ยสำหรับในการเล่นด่านนี้เนี่ยก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่านะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ ไม่มีตัวเก่าๆเนี่ย จะยากแน่นอนนะครับ ซึ่งด่าน อ่าลูฟิเนียสองร้อยสิบรอบนี้นะครับ ก็ใจดีนะครับ อ่าเงื่อนไขลูกแก้วเนี่ย มันดูยากนิดนึงนะครับ แต่ว่า รอบนี้เกมใจดี ให้ลูกแก้วแตกแล้วไม่บังคับตายนะครับ แต่ว่านะฮะถ้าเกิดเราไม่มีตัวเติมเลือดไปลงทีมเนี่ย ก็มีโอกาสตายสูงเช่นกันนะครับ เพราะว่า บอสชิวาเนี่ย ตีเลือดถี่มากนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีตัวเติมเลือดแรงๆด้วยสักหนึ่งตัวนะครับ หรือไม่ก็ ตัวที่มีผลของ เอช พี Regen แรงๆ ก็จะช่วยได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของ ผู้เล่นใหม่นะครับ คือผู้เล่นเก่าเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่ามีตัวที่เอามาผ่านง่ายๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงผู้เล่นเก่านะครับ ก็จะขอไปอยู่ในส่วนของผู้เล่นระดับกลางๆที่มีตัวกลางๆ แล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับ สำหรับ ผู้เล่นสองระดับนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่สามารถผ่านด่านลูเฟเนียสองร้อยห้าสิบได้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ผมขอให้มาเล่นด่านลูเฟเนียเลเวลสองร้อยอันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ได้ต่างกันสองด่านนี้นะครับ คืออ่าด่านลูเฟเนียสองร้อยห้าสิบเนี่ย จะได้ ตั๋วเพิ่มหกใบนะครับ แล้วก็ได้เศษหินเจาะอาวุธ burst ห้าก้อนแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเรามัวโฟกัสแต่ด่านลูฟิเนียสองร้อยห้าสิบแล้วเราไม่เล่นด่านลูฟิเนียสองร้อยเลยเนี่ย คุณจะเสียโอกาสในการได้หนังสือเจาะ burst หนึ่งเล่มนะครับ เพราะว่าเราได้ได้เศษหนังสือตรงนี้เนี่ย ได้เศษยี่สิบนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงมองว่าถ้าเกิดผู้เล่นใหม่เนี่ย ยังไม่สามารถผ่านด่านสองร้อยห้าสิบได้เนี่ยให้ผู้เล่นใหม่ มาผ่านด่านสองร้อยก่อนเพื่อเอาหนังสือเจาะ burst นะครับ คือยังไงหนังสือเจาะ burst ตรงนี้ก็สำคัญกว่าเศษหิน burst ห้าอันตรงนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้เศษหนังสือแล้วเนี่ยพอเราผสมเป็นหนังสือหนึ่งเล่มปุ๊บ แล้วเราปลดเขียว หรือไม่ก็ยัดหนังสือใส่อาวุธ burst เล่มไหนก็ได้หนึ่งเล่มเราก็ได้หินตรงนี้หนึ่งก้อนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ผู้เล่นใหม่ควรที่จะเล่นด่านลูฟิเนียเลเวลสองร้อยให้ผ่านก่อนนะครับถ้าเกิดถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดไม่ผ่านเลเวลสองร้อยห้าสิบจริงๆ ทีนี้เรามาดู ด่านสองร้อยห้าสิบกันนะครับ สำหรับด่านสองร้อยห้าสิบเนี่ย บอสรอบนี้นะครับ อ่าอย่างแรกเลยนะครับไม่สามารถดัน turn ได้นะครับถ้าเกิดเราดัน turn บอสเนี่ย ตัวละครที่ดัน turn จะเป็นฝ่ายถูกดันเองนะครับยกเว้น ตัวละครที่ สามารถดันเพลินดัน turn บอสได้แน่นอนนะครับหนึ่งตัว ก็คือครูสาวของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill สองหรือว่า skill แอล ดี ก็สามารถดัน turn บอสไปข้างหลังได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ mechanic ของครูสาวเป็นการดัน turn แบบไม่สนโลกไม่สนอะไรเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างเอาเซสเซอร์ไปนะครับแล้วเราใช้ skill สองดัน turn บอสไปข้างหลังหนึ่ง turn เนี่ย ตัวเซสเซอร์เองนะครับที่เป็นฝ่ายโดนดันนะครับ สำหรับด่านนี้นะฮะ ห้ามเอา อ่าคอคุราสเมะไปนะครับเพราะว่าจะทำให้ตัวละครฝั่งเราเนี่ยโจมตีเป็นศูนย์นะครับเมื่อมีเอฟเฟกต์ของคุราสเมะอยู่นะครับเพราะว่าบอสดูดธาตุน้ำแข็งนะครับนี่นะฮะ ให้ใช้ตัวละครตัวอื่นแทนนะครับที่เป็น core ประเภท ทำให้ debuff เนี่ยเพิ่ม เอช พี Damage ก็เช่นผู้พิพากษากับลานตัวนี้นะครับที่ผมเอามาใช้นะฮะตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดมีตัวอื่นก็ใช้ได้เช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าแค่ผู้พิพากษาตัวเดียวนะครับ ทีนี้เรามาดูตัว key กันนะครับสำหรับตัว key เนี่ยก็ ขอให้มีตัวเติมเลือดแรงๆไปหนึ่งตัวนะฮะช่วยได้แน่นอนนะครับ ถ้าใครนะครับมีเซสเซอร์นะครับ สามารถเอาเซสเซอร์เป็นตัวคุม การตีเลือดของบอสได้เลยนะครับหนึ่งตัวแล้วอีกสองตัวเนี่ยใช้เป็นตัวทำ damage ล้วนๆได้เลยนะครับ อ่าถ้าเกิด ใครอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงเนี่ยให้ดูคลิปผ่านด่านของผมนะครับเพราะว่าคลิปผ่านผ่านด่านของผมเนี่ยผมใช้ทีมนี้ไปลงนะครับ ก็คือเอาตัวครูสาวเนี่ยไปดัน turn ให้บอสได้ turn น้อยที่สุดนะครับแล้วก็เอาเซสเซอร์นะครับเป็นตัวคุมการตีเลือดของบอสนะครับแล้วก็ให้ S เนี่ยเป็นตัวทำ damage ส่วน summon อสูรนะครับ แนะนำนะครับก็จะมีตัวแรกเลยนะครับอสูรไฟนะครับอีฟิตนะครับ สามารถเพิ่มเลขลูกแก้วด้วยได้แน่นอนนะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับโอดินนะฮะตัวนี้นะครับโอดิน ส่วนตัวที่สาม ผมคิดว่า ถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆนะครับ ก็อาจจะเอา <laughs> บามุดไปนะครับ อันนี้คือสิ้นคิดจริงๆแล้วนะฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็แนะนำเป็นสองตัวนะครับ ก็คืออ่าอีฟิตนะครับ กับโอลินเป็นตัวหลักนะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยจะมีช่วงที่ ตัวบอสมีออร่านะครับ แล้วก็ ช่วงนั้นเนี่ยบอสจะทำการดูดธาตุทั้งหมดนะครับ ยกเว้นธาตุไฟ ธาตุเดียวนะครับ นอกจากนี้ เซสเซอร์หนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นตัวคุมการตีเลือดของบอสนะครับ แล้วก็ ตัวที่สองก็คือพี่แสงนะครับ Warrior of Light นะครับ ที่รอบนี้นะครับบอสไม่มี mechanic โจมตีไม่สนไม่สนโล่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีพี่แสงแต่ว่าไม่มีเซสเซอร์ก็เอาพี่แสงไปกลางโล่ได้นะครับ แต่ว่าบอสเนี่ยมี mechanic ที่ บังคับเบรกฝั่งเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง control ดีๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาเซสเซอร์ไปแล้วใครที่มีเซสเซอร์เนี่ยคือบอกเลยว่าด่านนี้สบายแน่นอนนะครับ เพราะว่าต่อให้บอสเบรกเราแล้วก็ตีเลือดเราเนี่ย ถ้ายังติด debuff อ่า skill หนึ่งของเซสเซอร์เนี่ยยังไงก็ตีเลือดเราไม่เข้านะครับ หรือหรือนะฮะถ้าเกิดใครมีตัวอ่าตัวเติมเลือดหรือว่าตัวที่ลดการตีเลือด ก็คือน้องอ่าน้องโพลอมตัวนี้นะครับ ที่ หลายๆคนในกลุ่มก็เอาน้องโพลอมไปใช้นะครับ ก็มีมีให้เห็นประปรายนะครับ น้องโพลอมก็ มี buff ที่สามารถลด เอช พี damage จากฝั่งอ่า monster ได้เช่นกันนะครับ หลักๆเลยก็ประมาณนี้นะครับ โดยคร่าวๆนะครับ แต่ว่าใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ เช่นควีนอย่างเงี้ยที่มี skill เติมเลือดนะครับอ่าอิโรหะที่มี skill เติมเลือดเช่นกันนะครับ พวกที่เป็นสาย sup แล้วก็เติมเลือดได้เนี่ยเอาไปได้หมดเลยนะครับ อ่าแต่ว่าอาเชล่าเนี่ยจริงๆแล้วก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า เราสามารถปิดกั้นการตีเลือดได้จากการออก action ของบอสนะครับ ซึ่ง mechanic ของบอสที่หลังจากโดนลดเลือด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอสจะทำการตีเลือดเราแน่ๆหนึ่งครั้ง ตรงจุดนี้เนี่ย debuff ของอาเชล่าไม่สามารถป้องกันได้นะครับ แล้วก็ debuff ของอาเชล่าไม่สามารถป้องกันลูกแก้วแตกได้เช่นกันนะครับ ลูกแก้วแตกก็ยังโดนบอสโจมตีเลือดอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกผมคิดว่า อาเชล่าน่าจะใช้ได้ แต่ว่าพอลองไปใช้งานจริงแล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่งอาเชล่าเนี่ยก็สามารถเติมเลือดได้จาก skill หนึ่งกับอ่า skill อี เอ็กซ์ นะครับ แต่ว่าก็ไม่เยอะพอไม่แรงพอที่จะดึงเลือดทุกคนขึ้นมาเหมือนกับตัวอื่นๆที่ อ่าเติมเลือดจริงๆนะครับ แบบอ่ากด skill ครั้งหนึ่งแล้วเลือดเด้งขึ้นมาเป็นหมื่นอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรา เข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับสำหรับตัวเพื่อนนะครับ อ่าอันดับหนึ่งที่ผมให้ให้เป็นตัวเพื่อนที่ดีสุดเลยนะครับนั่นก็คือน้องแฝดนะครับ นี่นะครับน้องแฝด ส่วนอ่าเพื่อนตัวที่สองที่ดูแล้วเอาไปใช้ได้ดีสุดเช่นกันก็คือป้าเมฆนะครับ ป้าเมฆก็ยิงบีมรัวๆปิ้วๆเลยนะฮะ นอกเหนือจากสองตัวนี้แล้วเนี่ยอ่า อันนี้ก็แล้วแต่คนเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะใช้ตัวไหนแทนกันนะครับแต่ว่าซิดเลนด่านนี้บอกเลยว่าซิดเลนเก็บไปได้เลยนะครับซิดเลนผมลองเอาไปใช้แล้วก็ใช้ step เดิมเหมือนที่เล่นกับอ่าด่าน ด่านน่าจะด่านแม่งูก็ใช้ไม่ได้นะครับคือ รอบนี้บอสลด อ่าป้องกันการตีเลือดกลางอากาศเนี่ยโหดมากนะครับ damage คือแบบ ขี้ประติ๋วจริงๆนะครับ มาครับเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ สำหรับบอส turn จะไปข้างหลังได้ก็ต่อเมื่อโดนเบรกนะครับยกเว้นถ้าใครมีครูสาวก็เอาครูสาวมาดัน turn ได้นะครับ อ่าผมจะใช้ skill สองให้ดูเลยนะฮะ เห็นไหมครับว่าโดนดันไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเซสเซอร์นะครับว่าหลังจากที่เซสเซอร์กด skill สองดัน turn ครูแล้วเป็นยังไงนะฮะดัน turn เหมือนครู เห็นไหมครับว่า turn เซสเซอร์โดนดันไปข้างหลังแล้วนะครับ สำหรับบอสร่างแรกนะครับก็ถ้าเกิดพอโดนตีเลือดถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร่างแรกนะครับก็จะมีเกราะป้องกันการตีเลือดทั้งหมด ที่ผมโดนคือ เก้าแสน นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตีเลือดแบบนี้ให้ได้ เก้าแสน เพื่อละลายละลายโล่นะฮะ เดี๋ยวผมจะรีบโจมตีไปนะครับเพื่อที่จะ ให้บอสเนี่ยแยกร่างเป็นสองร่างนะครับ ครูก็ดัน turn ไปรัวๆเลยนะฮะสำหรับครูสาวของเรา ด่านนี้ถ้าสำหรับ คนที่มีตัวละครเนี่ย มันก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่กับผู้เล่นที่ตัวน้อยเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ง่ายนะฮะเพราะว่าบอสเนี่ยตีเลือดถี่มาก และถ้าเกิดผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่มีตัวเติมเลือดเลยเนี่ยผมบอกเลยว่างานหยาบนะฮะสำหรับด่านนี้เลยนะครับ ร่างแรกเนี่ยก็ ถ้าเกิดจะแปะ debuff อย่าเพิ่งแปะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอแยกร่างแล้วเนี่ย debuff ที่เราแปะไว้จะหายหมดนะครับ เพราะฉะนั้นแปะตอนที่บอสแยกร่างแล้วจะดีที่สุดครับ เดี๋ยวพอบอสเลือดเหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะแยกร่างออกเป็นสองร่างนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เหลือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แยกร่างแล้วนะฮะ แล้วก็ debuff เนี่ยที่แปะไว้จะหายหมด ยกเว้น debuff กับดักของ S นะครับ จะ จะมาอยู่ที่บอสเนี่ย ร่างใหม่สองร่างเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ สำหรับบอสนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มีออร่านะครับ แล้ว turn turn บอสตรงนี้เนี่ยยังไม่เป็นรูปล็อก turn เนี่ย เรายังสามารถใช้ครูสาวเนี่ย ดัน turn แบบนี้ได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับว่าดันไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีรูปที่เป็นล็อก turn เนี่ย ตัวครูสาวจะเป็นฝ่ายโดนดัน turn ซะเองนะครับ ยกเว้น skill แอล ดี นะครับ ที่ยังสามารถดันได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะรีบโจมตีบอสให้เลือดเหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ จะได้ให้ดู อ่า ดู damage จากการที่เป็น mechanic ของบอสนะครับ ว่าหลังจากที่เลือดเหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย อ่า บอสจะโจมตียังไงนะครับ สำหรับ mechanic เลือดบอสเนี่ย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นการโจมตีแบบนอก turn ของบอสเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้บอสโดนดัน turn ไปไกลแบบนี้เนี่ย พอเลือดบอสลดถึงจุดที่กำหนด ก็ยังสามารถโจมตีเลือดฝั่งเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ skill หนึ่งของเซเซอร์เนี่ย มาแช่แข็ง Brave บอสเพื่อให้ตอนที่บอสโจมตีเราไม่เป็นผลนะครับ บอสรอบนี้ก็เลือดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อ๋อ อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมทำให้ อ่า ลูกแก้วแตกก่อนละกันนะครับ ไหนๆมันก็จะใกล้ถึงกันแล้วนะฮะ อ่ะ เอาให้มันหมดทั้งคู่เลยแล้วกันนะฮะ มาทั้งคู่เลยทีเดียว ครั้งแรกจะเป็นการโจมตีจากเลือดบอส เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ถ้าเกิดบอสมี debuff skill หนึ่งของเซเซอร์อยู่เห็นไหมครับว่า Brave บอสจะไม่ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ตีเป็นศูนย์นะครับ หลังจากที่บอสเบรกเราได้แล้วนะครับ บอสจะมีล็อก turn แบบนี้เนี่ย แล้วก็ตัวบอสตัวใดตัวหนึ่งนะครับ จะมีเกาะกันตีเลือดนะครับ เก้าแสน ที่ผมเจอนะฮะ อ่ะ อย่างเงี้ยบอส บี จะเป็นตัวที่มีกันตีเลือดนะครับ นี่นะฮะลูกแก้วแตกนะครับ ก็เป็นตีเป็นศูนย์นะครับ ถ้าเกิดเป็นโล่ของ Warrior of Light เนี่ย ก็ตีเป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าโล่ไม่แตกนะฮะ จากการโดนบังคับเบรก เห็นไหมครับว่าบอส B ก็จะมีโล่ เก้าแสน นะครับ ส่วนการแช่แข็งของของบอสตรงนี้เนี่ย ก็ต้องต้องปล่อย turn ผ่านไปอยู่สัก สามสี่ turn นะครับ ฝั่งเราถึงจะมาขยับได้ปกตินะครับ หรือหรือไม่นะฮะ ก็เป็นฝั่งบอสเนี่ยได้ออก action ถึง turn บอสสัก สองสาม turn นะครับ ฝั่งเราก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมก็ลืมดูก่อนนะครับ ว่ามันคืออันไหนกันแน่นะครับ นี่นะฮะ พอเราตีเลือดจนโล่ละลายแล้วเนี่ยก็หมดแล้วนะครับ อ่า นี่นะครับคือสิ่งที่ผมบอกนะครับว่าถ้าบอสมีออร่านะครับ ก็คือออร่ารอบๆตัวแบบนี้นะครับ ถ้าเมื่อใดที่บอสมีออร่ารอบตัวแบบนี้ แล้ว turn ล็อกแบบนี้นะครับ ตอนนั้นบอสจะดูดธาตุทั้งหมดนะครับ ยกเว้นธาตุไฟธาตุเดียวนะครับ นอก นอกจากนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่าหลังจากตรงนี้แล้วก็มันจะเป็น mechanic แบบเดิมๆวน loop นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมให้บอส B เนี่ยได้ turn ก่อนนะฮะ แล้วก็เรามาดู อ่า ท่าของเกรดแดงกันนะครับเดี๋ยวผมจะรีบโจมตีไปนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวผมจะให้ครูสาวดัน turn ตอนบอสมีออร่าตรงนี้ด้วยนะครับ อ้าว ออร่าหมดพอดีนะฮะ มา พอออร่าหมดนะครับ จากการที่ดูดเวทเกือบทุกธาตุตรงนี้เนี่ย ก็จะเหลือดูด ดูดธาตุน้ำแข็งแค่ธาตุเดียวเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ย ถ้าเกิดเอาตัวละครที่ อ่า เป็นธาตุอื่นมาก็ต้องระวังตรงช่วงออร่าด้วยนะครับ ประมาณนี้หลังจากที่เราให้บอสลูกแก้วแตกไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยบอสก็จะเรียกลูกแก้วกลับมาเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าไม่มีล็อก turn ตรงนี้เนี่ย ครูสาวของเราก็ยังสามารถดัน turn ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะ skill หนึ่ง skill สองก็ดัน turn ได้หมดเลยนะครับ หวังว่ารอบนี้บอสจะเกรดเต็มพอดีนะฮะ ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็พยายามอย่าอย่าโดนเบรกนอกอ่านอก mechanic นะครับ ถ้าเราโดนเบรกนอก mechanic แบบนี้เนี่ยจะทำให้บอสที่เบรกเราได้เนี่ยมีออร่าน้ำแข็งแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่มีออร่าน้ำแข็งแบบนี้เนี่ยบอสก็จะมีโล่ป้องกันการตีเลือดนะครับเก้าแสน
ว่าแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่ตอนที่บอสเนี่ย
ค่ะ
มี mechanic บังคับเบรกฝั่งเรานะครับ พยายามอย่าให้โดนบอสเบรกแบบอ่าเรียกว่า เรียกว่าเบรกแบบแบบยังไงดีอะแบบพร่ำเพรื่อนะฮะถ้าเกิดบอสเล็งตัวไหนอยู่เนี่ยก็พยายามให้ฝั่งเรามี Brave เพื่อไม่ให้โดนเบรกจะดีที่สุดนะครับ
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งละลายโล่ของบอสเนี่ยเก้าแสนซึ่งมันก็จะเป็นการเปลือง skill มากนะฝั่งเรา
อันนี้ยังไม่ได้ แต่ว่าเขาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้
เดี๋ยวผมจะให้บอส B เนี่ย ได้ใช้เกรดเอาแต่ว่ามันมีติดไอ้นี่อยู่นะครับ
อันนี้
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้บอสออก action เกรดแดงไปก็แล้วกันนะครับ
ไม่รู้เขาแชร์อะไร อืม
ด่านนี้ถ้าเกิดใครมี S เขียวก็สามารถเอา S เขียวมาใช้ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่า damage นอก turn ก็ยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีลุงเจ๊กแล้วก็ทำลุงเจ๊กเนี่ยเป็น
แต่มันเป็น
burst เขียว ผมบอกเลยว่า damage ลุงเจ๊กเนี่ย
ต้องซื้อ
โหดมาก
แล้วเขา
นะฮะ
ว่า
โหดแบบโหดจริงๆฮะ
คือยังไม่ได้วางเพราะว่าเหมือน
ผมเท่าที่ผม
อยู่
จากที่ผมดูคลิปของเจแปนเนี่ย
มาที่อันดับ
damage ลุงเจ๊ก skill สอง skill เดียวที่ด่านนี้อยู่ที่
อันนี้คือที่ ที่
เจ็ดแสน กว่านะครับ บอกเลยว่าเยอะจริงๆ
คือเขาทำหลายส่วนนะแต่อันที่เขาทำหลายส่วนคืออะไรบ้างเราก็ไม่รู้นะว่าจะไปที่นั่นไปที่ใครอะไรยังไงทีนี้พูดถึงที่ตรงที่โอบอกโอลืมส่ง
อ่าไปครับ
เอ่อ คนคนที่ที่เหมือนไม่ได้มาวัน
แล้วก็ให้บอสใช้เกรดแดงนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูโปรไฟล์ อีกทีละกัน
อ่า debuff หมดพอดีนะครับ จะได้ดูว่าเกรดแดงลดเลือดเราเท่าไหร่นะครับ ก็ลดประมาณนี้เลยนะครับ คนละประมาณ เจ็ดพัน กว่านะครับ แต่ว่าฝั่งเราเนี่ยจะติดสถานะแช่แข็งตรงนี้นะครับ
แต่ที่
แล้วเราก็จะโดน โดนชิวาตัวซีเนี่ยฮะตีเลือดต่อก็จะทำให้เราตายได้นะครับ
ที่เขา ทำ
อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมบอกว่า
อ่ารุ่น
บอสด่านนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะตีเลือดแบบ
อืม
ไม่ได้รุนแรงมากๆ
แล้วทีเนี้ยก็เลย
แต่มันตีถี่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะ เป็น
เพราะฉะนั้นการที่บอสมันตีถี่เนี่ยมันก็ทำให้เราตายได้เช่นกันนะครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ
ก็เลย ก็เลยเฮ้ย
สำหรับไกด์ตบบอสก็ รายละเอียดต่างๆก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับ
ใช่ใช่ ก็ควร ก็
แล้วก็เช่นเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีตรงไหนที่สงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ
ใช่เพราะว่า เนี้ย คนที่เออ เนี่ย ที่ เข้าใจ
เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ
อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ ด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปไกด์ตบบอส ด่านอสูรชิวาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
คือตอนแรกคิดว่า คือตอนแรกโอคิดว่าคุณ consult อะไป onsite ด้วยเพราะคุยกับคุณ